สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตรีวิวนะครับ อันนี้สินค้าจัดส่งนะครับ วัดป่าสุภัททารามนะครับ ตำบลคำสะอี อำเภอคำสะอีนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ใกล้ๆผมนี่เองนะครับ อันนี้เป็นแรมโบ้ครับ หัวพญานาคครับ ขอขอขอบพระคุณท่านพระครูนะครับ ท่านโอนตังมาเรียบร้อยแล้วครับ ได้รับตังเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจัดส่งท่านวันนี้ครับ เดี๋ยวนี้ครับ วัดป่าสุภัททาราม บ้านคำสะอี ตำบลคำสะอี อำเภอคำสะอี จังหวัดมุกดาหารนะครับ ขอขอบพระคุณท่านพระครูนะครับ ท่านโอนตังมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะห่อจัดส่งตอนนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ผมอันนี้รีวิวไปแล้วนะครับ พันไม้ให้และดูแล้วครับ ผมมาตรฐานนะครับ สันหนาเจ็ดมิล กว้างสองนิ้วครึ่งนะครับ โคมยาวสิบสองนิ้วครับ ด้ามไม้พยุงยาวหกนิ้วสี่หุนนะครับ จะจัดส่งวัดป่าสุภัททาราม ตำบลคำสะอี อำเภอเมือง อำเภอคำสะอี มุกดาหารนะครับ มีปากท่อ พี วี ซี เรียบร้อยครับ พร้อมจัดส่งตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ